ก็สวัสดีครับวันนี้เรามาต่อที่งานโรงน้ำแข็งนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำกระไดขึ้นนะครับผมมันก็กระไดตัวเก่าก็ชำรุดแล้วครับ ไม้ก็เริ่มหักแล้วครับ ทางเจ้าของร้านนะครับผมใกล้ผมนะครับมาทำการ modify ใหม่นะครับผมทางร้านก็จะมีเหล็กไว้ให้นะครับ แล้วส่วนหนึ่งก็ซื้อเหล็กใหม่นะครับ อันนี้ผมจะทุบปากเหล็กให้แบนนะครับผมเพราะผมไม่มีเครื่องบากนะครับผม นี่เราก็มาทำการประกอบเลยนะครับก็จะประกอบแบบนี้นะครับผมก็จะจับฉากครับจับฉากกับชนไว้อย่างนี้นะครับผม ก็เทคนิคการทำงานของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับผม นี่ผมก็ทำงานในแบบที่ของผมนะครับ นี่เราก็จะประกอบตัวที่1นะครับ ก็จะประกอบในรูปแบบแบบนี้นะครับ นี้เราก็ทำการเชื่อมแท็กไว้ก่อนนะครับ เหล็กมันก็ค่อนข้างฟู่ครับมันเป็นเหล็กกาวไนท์เก่าผมเอาไว้ทำงานยากนิดนึงนะครับอันนี้เราก็จะวัดนะครับ วัดแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่เหล็กพาดไปทั้งหมด2อันเหมือนกันนะครับผม ลักษณะงานก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นขั้นกระไดครับขั้นที่1ขั้นที่2แล้วก็ขั้นที่3นี่เราจะไปทำอีกแบบนึงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับผม ลักษณะการทำงานก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม เชื่อมไปเลย2อันเหมือนกันเลยครับ แต่ว่าจะมีข้อแตกต่างก็คือไอ้ขั้นแรกนะครับ ผมก็จะทำอีกแบบหนึ่งครับ ก็จะให้มันอยู่ด้านในนะครับ เพราะว่าผมจะให้มันยื่นออกไปแบบนี้ครับ ยื่นออกไปข้างหน้าครับ ก็คือขั้นที่1ขั้นที่2อยู่ตรงกลาง ขั้นที่3อยู่ตรงริมอีกฝั่งหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาใส่อีกตัวนึงครับ ก็จะทำเหมือนกันเลยนะครับผม นี่เราก็ขีดเส้นไปแล้ว แล้วก็ทำการเชื่อมนะครับผม ประมาณนี้เลย ต่อมาครับเราก็จะมาทำการประกอบครับ นี่ก็จะประกอบตัวโครงสร้างนะครับ คือทางเจ้าของร้านนะครับเขาอยากได้แบบเดิมครับ คือแบบเดิมก็คือเขาสามารถที่จะแฝงกระสอบได้ด้วยอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยโครงสร้างมันก็เลยดู ใหญ่ไปนิดนึงอะไรประมาณนี้ครับผม ผมก็ทำแบบเก่าครับ แต่ว่าเห็นเหล็กอันยาวตรงกลางครับที่สูงๆครับ ผมก็จะทำเป็นมือจับนะครับ มันก็จะแตกต่างจากอันเดิมนิดนึงครับ ที่มีมือจับเหมือนกับมือจับพยุงขึ้นอะไรประมาณนี้ครับผม นี่เราก็เชื่อมประกอบไปเรื่อยๆครับ ประกอบโครงสร้างไปเรื่อยๆครับ นี่เราก็มาร์กไว้นะครับ ว่าเราจะเอาเท่าไหร่นะครับผมระยะ อันนี้ก็มาเริ่มทำขั้นบนครับ เราก็จะบีบเข้ามาแบบนี้ครับ แล้วก็ทำการเชื่อมแท็กเลยนะครับผม ประมาณนี้เลย ต่อมาครับผมก็จะวัดทำขั้นที่2นะครับ ขั้นที่2เราก็จะมาทำการเชื่อมแปะนะครับผมแบบนี้เลย ส่วนตัวไม้นะครับ ไม้เชอร่าเดี๋ยวผมก็จะไม้เชอร่าวางด้านบนครับ นี่ก็โครงสร้างก็จะประมาณนี้ครับ ตัวโครงสร้างก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมาเชื่อมด้านล่างต่อนะครับ ก็จะทำการเชื่อมประกอบครับ นี่ก็จะเป็นขั้นที่3นะครับผมขั้นที่3ผมก็จะทำงานลักษณะแบบนี้ครับ นี่เราก็วัดก่อนเดี๋ยวเราก็จะไปตัดเพิ่มนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไล่เก็บตามตำแหน่งตรงกลางก่อนครับ เราจะวางทั้งหมด3ชิ้นเลยนะครับเหล็กครับ จริงๆแล้วจะไม่วางไม้พาดด้านบนก็ได้ครับ แต่ว่าทางเจ้าของร้านเขาอยากให้เขามีไม้เหลือไม้เชอร่าเป็นปูนๆนะครับเหลือก็เดี๋ยวจะมาวางด้านบนเลยนะครับผม นี่เราก็ทำการเชื่อมไปเรื่อยๆครับ เชื่อมโครงสร้างไปเรื่อยนะครับผม ก็จะทำอยู่ทั้งหมด3ขั้นเลยนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ แล้วก็จะมีขั้นที่4ที่จะก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับผม แต่ว่าเป็นตัวไม้เดิมนะครับ นี่ก็ไล่เชื่อมไปเลยครับผม นี่ก็ไปเชื่อมด้านหลังครับ สังเกตนะครับ ก็จะค่อนข้างเชื่อมยากนิดนึงครับ เพราะว่าตัวเหล็กเก่าเป็นเหล็กกาวไนท์ครับ มันกาวไนท์มันหนาอะไรประมาณนี้ <laughs> ทุกคนเคยเจอปัญหานี้ ผมว่าทุกคนต้องเคยเจอนะครับ มันก็จะทำงานค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผม นี่ผมก็ทำการเริ่มเชื่อมไล่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นมือแขวนที่แขวนไอ้กระสอบอะไรประมาณนี้ครับผม เหมือนเดิมเลยทำให้ทางเจ้าของร้านก็เหมือนเดิมเลยครับ นี่ก็ไล่เชื่อมเก็บเลยครับคราวนี้ครับ ไล่เชื่อมเก็บทุกตำแหน่งเลยครับ ที่มีรอยต่ออะไรประมาณนี้ครับผม ก็ไล่เติมไปเรื่อยๆครับ ชิ้นงานชิ้นนี้นะครับก็เป็นชิ้นงานกระไดที่ทำครั้งแรกเลยครับ มันก็มีแบบอยู่แล้วครับ ก็ทำเหมือนคล้ายๆแบบเดิมอะไรประมาณนี้ครับผม แต่ว่าเราก็ต้องเพิ่มเติมของเราไปหน่อยครับ เพราะว่าชิ้นงานที่แล้วครับมันก็จะมีจุดบกพร่องนะครับ ที่เราต้องทำนะครับ เราก็จะทำเติมไปครับผม นี่ก็ไล่เชื่อมไปเรื่อยๆครับ ชิ้นงานก็เริ่มจะได้ประมาณ 60% แล้วนะครับ ตอนนี้ครับผม เดี๋ยวเราก็เหลือการยิงไม้แล้วก็เหลือทำมือจับนะครับผม มือจับเดินขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ นี่ก็ไล่ไปเรื่อยๆครับ มันก็จะเชื่อมยากครับ เราก็ต้องค่อยๆครับ ชิ้นงานมันค่อนข้างยากนิดนึง <laughs> ก็ไล่เก็บตามด้านล่างครับ ทุกตำแหน่งเลยนะครับผม ชิ้นงานก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่ก็พลิกเชื่อมครับ ต้องดูให้ดีครับ ตรวจทานดูให้ดีครับ เพราะว่ามันก็ก้าวขึ้นนะครับ มันบางทีมันถ้ามันไม่แข็งแรงมันก็จะทำให้ชิ้นงานของเรานะครับ มีปัญหาอะไรประมาณนี้ครับผม ก็อาจจะหลุดบ้างอะไรบ้างครับ <laughs> นี่ก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆครับ ไล่เชื่อมครับ นี่เป็นงานไล่เชื่อมเก็บนะครับ ไล่เชื่อมเก็บให้เต็มเลยครับผม ก็เริ่มค่อนข้างสวยนะครับตอนนี้ <laughs> ต่อมาผมก็จะเอาเหล็กมาลองทาบดูครับว่าจะทำมือจับเดินขึ้นเท่าไหร่ครับผม ก็ตัดส่วนที่เรา mark ไว้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำการแปะนะครับ นี่ก็จะ mark ส่วนที่เราทำการตัดแบบนี้ครับ ก็จะมาลองทาบดูครับผม นี่ก็ตัดแต่งนิดนึงครับ เพราะว่าการตัดครั้งแรกครับ มันอาจจะไม่พอดีครับ เราก็ต้องตัดครั้งที่2แบบนี้ครับผม แล้วก็ลองทาบดูครับ อันนี้เราก็มาเว้าตรงปลายเลยนะครับผม ก็เจียไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเชื่อมแท็กกันนะครับ เทียบกาวไปเลย แล้วก็เชื่อมไล่เลยครับผม นี่เราก็เชื่อมแท็กตรงปลายนะครับ ถูกกันหมด เดี๋ยวเราก็จะทำการเชื่อมเติมครับ นี่เราก็ทำการเชื่อมพอกรูครับ ระหว่างรอยต่อนะครับผม นี่ก็มาทำการเชื่อมอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม บางทีนะครับชิ้นงานมันไม่สนิทเราก็ทำการเคาะได้ครับ เคาะไปเลยแบบนี้นะครับผม ก็เริ่มสวยแล้วนะครับ ส่วนที่เกินเราก็ตัดออกครับ เราจะเผื่อจับให้มันสูงๆหน่อยนะครับผม ประมาณนี้เลยก็ต้องลบคมให้ดีนะครับ แล้วก็ไล่เชื่อมไปเลย พลิกมาเชื่อมอีกฝั่งหนึ่งครับ ก็เชื่อมรอยเดิมครับ ก็ทุบให้ลงมาแบนนิดนึงนะครับตอนจะได้ทำการเชื่อมง่ายนะครับผม เดี๋ยวเราเสร็จจากตรงนี้ครับ เราก็จะไปทำการทำสีครับ ทางลูกค้าบอกว่าพ่นแค่รอยเชื่อมพอนะครับผม ไม่ต้องทำการเชื่อมแบบว่าทั้งอันเลย <laughs> ทำการพ่นสีทั้งอันเลยอย่างนี้นะครับผม นี่ก็เคาะสแลกออกนะครับผม แล้วเดี๋ยวจะไปผลงานพ่นสีครับ เราก็จะพ่นตามรอยเชื่อมครับ ที่เราได้ทำการเชื่อมไว้นะครับผม ก็ค่อยๆไล่ไปครับ ไล่เชื่อมนะครับ เอ้ย ไล่พ่นสีครับ <laughs> หยอกนิดนึงครับผม <laughs> ชิ้นงานก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตามขั้นกระไดครับ เดี๋ยวผมก็จะไปแปะไม้เชอร่าด้านบนอีกทีนะครับผม ไม้เชอร่าครับก็จะหนาอยู่ประมาณ1นิ้วนะครับผม ก็จะวางในลักษณะแบบนี้เลย แล้วก็ทำการยิงสกรูไล่นะครับผม ไม้เชอร่ามันก็จะค่อนข้างหนาแล้วครับ การยิงก็จะยิงยากนิดนึงนะครับผม ก็ต้องค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าจะทำเลยแล้วแบบยิงไปปุ๊บจะเสร็จเลยนะครับ แล้วตัวเหล็กมันก็ค่อนข้างหนาด้วยครับ มันเป็นเหล็กน้ำเงินนะครับผม มันก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ดูครับในแต่ละขั้นนะครับกว่าจะเสร็จก็ค่อนข้าง ตามเวลาจริงก็ประมาณ10นาทีครับผม <laughs> เจาะไล่ไปครับ นี่แบตก็จะหมดแล้วนะครับเนี่ย <laughs> แบตเริ่มอ่อนแล้วครับผม มันใช้งานหนักเลยครับ แบตก็จะกินนิดนึงนะครับผม ก็เจาะไล่ไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็พอดีมีพี่ก็มาช่วยจับมันก็ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเรื่อยๆเลยครับ นี่เราก็แบตตัวนั้นหมดเราก็มาทำการอีกตัวนะครับผม ก็เจาะไล่ไปครับ ยิงไปเลย ชิ้นงานก็เริ่มสวยนะครับผม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วนะฮะ ล็อกไปเลยครับ เจาะไล่ไปเรื่อยๆครับ นี่ก็จะเจาะนำไปก่อนแล้วก็ยิงสกรูครับ เจาะนำแล้วก็ยิงสกรูต่อเจาะนำแล้วก็ยิงสกรูครับผม ตัวสว่านไขควงอันนี้มันก็เจาะค่อนข้างที่ ไม่ค่อยถูกวิธีเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะให้ดีต้องใช้เป็นสกรูอีกอย่างไอตัวไขควงอย่างนะครับ แบบเนี้ยแบบที่ผมใช้ครับ มันจะทำให้หัวไม่รูดครับผม ก็แล้วแต่เทคนิคนะครับ อันนี้ผมก็มาแชร์ความรู้ให้เฉยนะครับ เผื่อบางคนใช้อีกอันนึง มันก็จะมีผลต่อตัวไขควงมันทำให้ตัวไขควงชำรุดง่ายอะไรเงี้ยครับผม บางทีขันไปแล้วมันรูดอะไรเงี้ยฮะ ก็บอกเทคนิคครับ ให้พี่ๆไปปรับใช้กันดูนะครับผม ตัวไขควงตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยใช้ดีสุดแล้วครับ <laughs> ในการขันไขควงนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นชิ้นงานที่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะยกไปติดตั้งให้ดูนะครับว่ามันจะพอดีไหมอะไรไหมนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นงานที่ผมนำมาติดตั้งนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเทสการขึ้นให้ดูนะครับ ผมก็ได้เสริมตัวกันตกไปหน่อยนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลย ก็คราวนี้ก็ไม่ฟ้ามแล้วนะครับผม นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ชิ้นงานนะครับ ก็เทสการขึ้นการลงให้ดูนะครับผม มันจะมีตัวค้ำของมันอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากเป็นกำลังใจให้อินกับวินเทจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ